อาจารย์คะหนึ่งถ้าขายของมือสองโดยซื้อมาขายรายได้ต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดาแล้วเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มยกเว้นไหมจากวันก่อนที่มีการไลฟ์เรื่องของการควบโอนกิจการกรณีที่ A นะควบกับ B และเท่ากับ C เนี่ยถามว่าอาจารย์คะกรณี A โอนทรัพย์สินควบกิจการทั้งหมดไปยัง B หากมีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจะได้รับยกเว้นภาษีไหมปิดบัญชีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าช้ากำลังปิดบัญชียังไม่ได้ยื่นภงดห้าสิบนะครับคนเดิมที่ทำแล้วยื่นแบบภงดห้าสิบเอ็ดไม่มีรายได้ไม่มีรายจ่ายไว้เลยแต่ความจริงตลอดทั้งปีมีรายทุกเดือนมีการยื่นภพสามสิบถูกต้องอย่างนี้ควรทำอย่างไร อาจารย์คะหนึ่งถ้าขายของมือสองโดยซื้อมาขาย รายได้ต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดาแล้วเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มยกเว้นไหมไม่ยกเว้นนะครับขายโดยมุ่งค้าหากำไรเนี่ยนะครับถือว่าถ้าเกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทภาษีมูลค่าเพิ่มคุณก็ต้องเสียแล้วนะครับ กรณี สองเขาบอกกรณีขาย ของต่ำกว่าทุนนี้ต้องมีเหตุผลชี้แจงสรรพากรไหมคะเพราะขาย ต่ำกว่าทุนถ้าเหตุผลฟังไม่ขึ้นเจ้าหน้าที่ประเมินได้ถูกต้องครับต้องมีเหตุผลชี้แจงนะครับก็อย่างที่บอกว่าหลักฐานการขายเราต้องชัดเจนนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ก็จะตั้งข้อสังเกตหรือใช้ดุลพินิจเนี่ย นะเขาไม่เชื่อไว้ก่อนนะใครที่ไหนจะมาขายของขาดทุนแต่เนื่องจากภาวะวิกฤตโควิดครั้งนี้เนี่ยหลายกิจการนะครับขายของขาดทุนนะครับแม้แต่บริษัทเองก็ขายของขาดทุนนะแต่ว่าเราก็จะต้องมี เขาเรียกว่ารายละเอียดนะครับพร้อมที่จะชี้แจงนะครับก็ ดุลพินิจเนี่ยไม่สู้ข้อเท็จจริงนะครับคุณทำข้อเท็จจริงเก็บไว้ให้มากนะครับ จากวันก่อนที่ผมมีการไลฟ์เรื่องของการควบโอนกิจการเนี่ยนะครับ กรณีที่ A นะควบกับ B และเท่ากับ C เนี่ยซึ่งผมอธิบายไว้นะครับว่าการควบกิจการดังกล่าวเป็น C เนี่ยคุณต้องไปจดทะเบียนจัดตั้ง C ไว้ก่อนเวลาควบโอนไปแล้วเนี่ยทรัพย์สินต่างๆเนี่ยคุณก็ไม่ต้องเสียภาษีนะครับภาษีค่าเพิ่มก็ได้รับยกเว้น คุณภัทรรัตนะก็เลยถามว่าอาจารย์คะกรณี A นะครับโอนทรัพย์สินควบกิจการทั้งหมดไปยัง B นะครับก็คือ A บวก B เท่ากับ B นั่นเอง นะครับโดยพอควบกันแล้วก็เหลือ B อย่างเดียว A ก็เท่ากับเลิกกิจการไป ถามว่าหากมีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจะได้รับยกเว้นภาษีไหม นะครับก็ตอบว่าได้รับยกเว้นภาษีทั้งหมดเลยนะครับไม่ถือว่าเป็นการขายนะ คือยกเว้นภาษีทุกชนิดแต่ว่าต้องโอนไปทั้งหมดนะครับโอนไปทั้งหมดนะครับนี่ก็คือคำตอบนะครับ พอดีปิดบัญชีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าช้ากำลังปิดบัญชียังไม่ได้ยื่นภงดห้าสิบนะครับคนเดิมที่ทำแล้วยื่นแบบภงดห้าสิบเอ็ดไม่มีรายได้ไม่มีรายจ่ายไว้เลยแต่ความจริงตลอดทั้งปีมีรายทุกเดือนมีการยื่นภพสามสิบถูกต้องอย่างนี้ควรทำอย่างไรตอนนี้เรายังไม่ได้ยื่นห้าสิบใช่ไหมครับก็ให้ไปยื่นปรับปรุงภงดห้าสิบเอ็ดเลย นะครับเอารายได้เพราะตอนนี้เรารู้แล้วนี่นะครับว่าปีเท่าไหร่ก็ยื่นภงดห้าสิบเอ็ดตามที่เราคำนวณเนี่ยก็เสียเงินเพิ่ม หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนนะครับดีกว่าเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็รีบไปยื่นภงดห้าสิบเอ็ดก่อนนะครับและพอปิดห้าสิบนะครับนะไปยื่นปรับปรุงห้าสิบเอ็ดนะครับก็เสียเงินเพิ่มนะครับไม่ต้องถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอา หนึ่งจุดห้า คูณด้วยเดือนนะครับ อ่าก็เป็นคำตอบประมาณนี้นะครับ